风吹落最后一片叶，我的心也飘着雪。爱只能往回忆里堆叠，我给下个季节。忽然间，树上冒花。
ครับเรารีวิวด้วยลำโพงตัว วัน เอส ซี Clone ของเรานะครับ ซึ่งกำลังจะวางจำหน่ายเร็วๆนี้นะครับ จะมีความแตกต่างตัววางจำหน่ายคือตัวผิวเนี่ยมันจะเป็นผิวสีไม้นะครับ เห็นรายละเอียดของสีไม้ได้สวยกว่านี้นะครับ รีวิวพร้อมกับ DAC SQ ห้า นะครับ เป็น DAC ราคาประหยัด <coughs> ราคาเริ่มต้นนะครับ โดยที่ไม่ได้ประหยัดคุณภาพนั่นเองครับ เราก็รีวิวคู่กับ ปีหลอดตัวนี้ครับ ปีหลอด เอ็น ห้า Pro ครับ สุดท้ายนะครับ ตัวที่ใช้ขับออกมาคือเป็น Power Amp Class A ขนาด สิบห้า วัตต์ครับ ภายในนั้นก็ออกแบบอย่างดีโดยพี่มดนะครับ ขอบคุณครับ